สวัสดีค่ะทุกคนเรามาถึงหอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ เนื่องจากเมื่อวาน เนื่องจากเมื่อวานนะคะ เราไปขายเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเรานะคะก็เลยแวะมาที่หอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนพี่ปูจะพาไปชมด้านในว่าหอโหวตข้างในจะเป็นยังไงค่ะ ทุกคน นี่จะเป็นทางขึ้นหอโหวตนะคะ ทุกคนนะ เราไปดูกันนะคะว่าข้างบนหอโหวตจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทุกคนนะ ทางเข้าหอโหวตนะคะ เขาบอกว่าห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อบัตรก่อนนะคะ ทุกคนนะก่อนเข้าไปชมนะคะด้าน
เฮ้ยบัตร ต้องบัตรตัวเองอยู่รถอ่ะ
บัตรเขาเราบัตรประชาชน
ใช่
ไม่ได้เอามาดิ นี่นะคะ ทุกคนนะเขาก็จะมีบัตรให้นะคะ เข้าชมคนละห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะทุกคนนะ ก็จะได้ยินเสียงเขาก่อสร้างนะคะ ทุกคนนะ ด้านในก็จะเป็น
โคตรหมดเลยนะนี่ไง
ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแคนนะคะ
โวต
โหวตไม่ใช่แคน ทางนี้ก็จะเป็นจุดเข้าไปนะคะ ทุกคนนะ เขาจะให้สแกนบัตร ก่อนเข้าชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ เดินไปเลย เรากำลังขึ้นลิฟต์นะคะ ทุกคน เรา ชั้นที่สามสิบเอ็ดนะคะ ทุกคน
นี่ไง
ชั้นที่สามสิบเอ็ดนะคะ นี่เลย
โอ้โหได้นะครับจะมีพี่เจ้าหน้าที่
อุ้ย
เฮ้ยโคตรสวย
สวยมากนะคะทุกคน
โอ้แต่ว่าแบบอันนี้แบบ สูงมาก
ดูเห็นรอบเมืองอุ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้
สวยมากอ่ะ
เออนี่ไงทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดินดูรอบๆไหม
เดินดูรอบๆก่อนนะ
เฮ้ยมันไม่มีกล้องนะ
ต้องไปแลกเหรียญก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย
เราอยากจะเล่นไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ยุทธ
zipline
ฮะ
zipline
zipline เออ
นี่ไงสิบบาท
แต่ว่าเราไม่ได้เอาบัตรประชาชนมา ตอนนี้เรากำลังจะส่อง
เราเหรียญห้าได้ไหม
ได้แล้วก็สองเหรียญไง อ่าดูเลยทีเนี้ยน่าจะดูได้ละ
ไม่ได้
เห็นอะไรไหม
มันไม่ได้ เอาเหรียญ
อ๋อเขาเอาเหรียญสิบต้องไปแลกที่ไหนอ่ะ เขามีนั่นเขามีเจ้าหน้าที่แลกหรือเปล่ามานี่ดิปะเดี๋ยวพามา
อะไร
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะส่อง
พี่ต้องส่องกล้องดูข้าง นี้นะคะ
เอาละเรา เอาละ
จะเห็นอะไร อ่ะ
ก็เห็นระยะไกล
เห็นไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยจึงดูดิจับไม่เป็นวะ
ไหนดูดิ
สวย
ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นไหนพี่ยุทธ
ตอนนี้ไปชั้นสามสิบสอง
เพื่อไปดูดอกไม้ใช่ปะ
เขาบอกว่ามีสวนดอกไม้ให้ดูเออเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีชั้นบนก็มีนะสามสิบสาม
เออ
สามสิบสี่ สามสิบห้า
ใช่ค่ะ
ห้องพระอยู่ชั้นบนสุด
ใช่แล้วค่ะปะไปดูกัน
นี่ครับ สาม
นี่เลยชั้นที่สามสิบสองนะคะ
นี่ไงดอกไม้อ๋อทุกดอกไม้อุ้ยถ่ายรูปได้สวยอ่ะ นี่ถ้าอย่างนี้สวยจริง
สวยไหม
เออดูดิ
ขึ้นไปด้านบนอีกนะคะเราก็จะเห็น นี่เลย นะคะ ดอกไม้นานาชาติ
เฮ้ยมีกระรอกด้วย
กระรอกแรก กระรอกเป่าขลุ่ย
โอ้ขาสั่นเลยอะ ต่อโบเลย
เป่าโหวต อันนี้เราอยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะสุดแล้วนะคะชั้นที่เท่าไหร่แล้วพี่ยุทธ
สามสองยังสูงอีกมีสูงกว่านั้นอีก
เหรอ
นี่สามนี่สามสี่สามห้ามีอีกห้องพัก
สามสี่สามห้า
ไปบ้านพักไหม
ปาดีไปไหว้พระปะ อันนี้เล่น เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ยุทธ
Zipline
เขาเล่น zipline กันนะคะทุกคนนะ
ที่เป็นเหมือนโหนสลิงอะ
ว่าจะเล่นนะแต่ไม่ได้เอาบัตรประชาชนมา
ไม่ต้องเล่นหรอกเลย
ไม่ได้กลัวนะ นี่คนที่กลัวคือคนนี้ ดูดิอุ้ยน่าเล่นนะตัวเอง
น่าเล่นตรงไหนนะ
น่าสนุกดีจะตายดูดิ
ถ่ายตอนเขาลงนิดนึง
ฮะ
ถ่ายตอนเขาลง
เนี่ยเขากำลังจะลงหรือยัง อ๋อเฉพาะผู้เล่นเท่านั้นถึงจะเห็น
ไปที่สามห้าสามหกครับผมจะเตรียมเลย
เอ้ยแต่มันขึ้นไปอีกได้นะพี่ยูปะมันขึ้นไปอีกปะ
เออไปดูข้างบนปะ
อันนี้ชั้นบนสุดเป็นห้องพระนะคะทุกคนนะโอ้โหแบบอย่างสวยมากเลยนะคะ
สูงสุดแล้วของหอโหวตนะ
ใช่ไปไหว้พระก่อนไปตัวเองไป บรรยากาศดีมากข้างในอูเย็นสบายมากเลยอะ ชั้นสูงสุดนะคะทุกคนนะเป็นหอพระนะคะ